ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผม ยันต์ชาแนล วันนี้มีเมนูเมียงๆ ครับ มานำเสนอพี่น้องแหมแล้วครับ วันนี้จัดเมนูครับ แก๋งผักกาด ผักขี้หูด ใส่ปลาดุกย่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ วัตถุดิบเฮาครับ วัตถุดิบเฮามีผักขี้หูดนะครับ ผักขี้หูด อันนี้เหมาะครับ เหมาะ จะมีเฉพาะหน้าหนาวนะครับ ฤดูหนาวเนาะ หน้าอื่นมันบ่ค่อยออกนะครับ มีผักกาดนะครับ ผักชีนะครับ ผักชีลาวนะครับ นี่ตัวนี้จะหอมนะครับ มันจะเป็นของคู่กันนะครับ น้ำปลาร้านะครับ ยันต์ชาแนลจะขาดน้ำปลาร้าไม่ได้นะครับ หอมขาว มะแขว่น กะปินะครับ ตะไคร้ พริกแห้ง หอมแดง ปลาดุกย่างนะครับ นี่ครับ ปลาดุกย่างใหม่ๆ เลยนะครับ ตัวกะหันวัตถุดิบเฮากะน้ำลายแตกหมดครับ มาเด้อครับ เดี๋ยวจัดเมนูด้วยกันครับ แกงผักกาด ผักขี้หูด ใส่ปลาดุกย่าง นี่ครับ ผักกาดเฮากะผักกาดใหม่ๆ ครับ นี่ผักกาดบ้านแม่ใสนะครับ นี่ผักกาดบ้านแม่ใสพุ้นนะ เปิ้นเอามาขายในเมืองพะเยาเปิ้นนะครับ เลยซื้อไว้ ผักกาดปลูกเองนะครับ ผักกาดธรรมชาตินะครับ นี่ครับ มาครับ เดี๋ยวเฮามาจัดเมนูกันเลยครับ เดี๋ยวไปตำพริกแกง เด็ดผักกาดนะครับ ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจหื้อยันต์ชาแนลด้วยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์นะครับ จะหื้อเหมาะหื้อดีนี่ กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้แบ่งปันกันนะครับ แบ่งปันกันน้ำลายแตกนะครับ ยันต์ชาแนลก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ครับผม เป็นกำลังใจหื้อยันต์ชาแนลด้วยนะครับ นี่ครับ ผักขี้หูด ผักกาด ใหม่ๆ เหมาะๆ เลยครับ เดี๋ยวแก๋ง ซดน้ำมันฮ้อนครับ เดี๋ยวขอเวลาเด็ดผักกำนะครับ นี่ผักขี้หูด เด็ดออกมานะครับ คนใดชอบอันน้อยก็เด็ดกึ่งนะครับ ยันต์ชาแนลเล่นเป็นอันเลยนะครับ แล้วกลิ่นมันสะใจดีครับ ตอนน้ำลายแตกแล้วครับ มาเด้อครับ เตรียมกับข้าวกับป๋าไว้รอครับ เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันครับ มาซุ้มกัน ผักขี้หูด มันตึงของกู้กันเด้อครับ กับผักกาดนี่นะ ตำน้ำพริกก็กู้กัน เอาไปลวกกับน้ำพริกก็เหมาะครับ น้ำพริกห่า สุดยอดกันแล้วกันครับ กับข้าวเมียงๆ บ้านเฮา ครับผม เดี๋ยวขอเวลาเด็ดผักกำน้อครับ เดี๋ยวเด็ดผักเสร็จเฮาก็ไปตำน้ำพริกแกงนะครับ นี่ผักชีลาว นี่ครับ ชีลาว หอมนะครับ กลิ่นเปิ้น สุดยอด เด็ดผักตวยน้ำลายแตกตวยครับ กับข้าวเมียงๆ บ้านเฮามันตึงเหมาะ นี่ครับ ผักกาด ผักกาดจ้อน ผู้เขียวหางดอก กึ๊ดเมนูหยังบ่ออก บ่าแลงนี่ก็จัดเลยครับ แกงผักกาด ใส่จิ๊นก็ได้ครับ ใส่จิ๊นป๋า ป๋าแห้ง ป๋าจี่ จิ๊นงัว จิ๊นควาย กระดูกหมู กระดูกงัว ได้หมดครับ กับข้าวเฮาแล้วแต่เฮาจะประยุกต์ดัดแปลงได้นะครับ มันบ่มีสูตรตายตั๋วนะครับ กิ๋นลำอยู่ตี้คนมักเด้อ เอาละครับ เดี๋ยวเด็ดผักกำ เดี๋ยวเฮาไปตำพริกแกงกันครับ ครับผม หลังจากที่เฮาเด็ดผักกาดเรียบร้อยนะครับ เอาผักกาดไปล้างนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮามาตำพริกแกงกันเลยครับ นี่ครับ หอมขาว มะแขว่น กะปิ เอาลงไปตำเลยครับ นี่ ผู้ใดสะดวกปั่นก็ใจ๊ปั่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวเปิ้นใจ๊เครื่องปั่นก่อนนะครับ แต่ยันต์ชาแนลชอบแบบตำนะครับ ชอบแบบตำ มันจะได้อรรถรส ได้บรรยากาศ ได้ความรู้สึกดีนะครับ นี่ครับ พริกแห้งครับ แห้ง พริกแห้ง นี่ครับ เดี๋ยวหอมแดงเฮาไว้ต๋ำทีหลังนะครับ อั้นเดี๋ยวน้ำต๋าแตกนะครับ นี่ครับ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ซอยหั่นเป๋นชิ้นเล็กๆ นะครับ เอามาต๋ำ นี่ครับ บ่ยากครับ พริกแก๋งเฮา เอาครับ เดี๋ยวขอเวลาต๋ำพริกแก๋งก่อนครับ นี่ครับ ต๋อนนี้เฮาต๋ำพริกแก๋งเรียบร้อยแล้วครับ พริกแกงนะครับ ปลาดุกย่างนะครับ ผักกาดพร้อมครับ ขาดอย่างเดียวครับ ยันต์ชาแนลจะขาดน้ำปลาร้าไม่ได้นะครับ นี่ครับ เพิ่มความนัวครับ เพิ่มความนัว คนใดบ่ชอบก็บ่ใส่ก็ได้ครับ เป๋นหยังครับ ดัดแปลงประยุกต์กั๋นไปครับ เรียบร้อยครับ ตั้งกระทะ ตั้งหม้อเลยครับ เดี๋ยวพริกแก๋งไปคั่วครับ เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ พอน้ำมันเฮาฮ้อนนะครับ เอาพริกแก๋งตี้เฮาต๋ำไว้นะครับ ลงไปคั่วได้เลยครับ นี่พริกแก๋งครับ ซัว นี่ครับ เหมาะสุดยอดครับ คั่วใจ๊ไฟอ่อนๆ ครับ หื้อมันหอมๆ ก่อนนะครับ นี่ครับ พริกแก๋งเฮา สุดยอดครับ แล้วก็ข้าวกับป๋าไปรอครับ เดี๋ยวมากิ๋นข้าวซุมด้วยกั๋นครับ ซุมข้าวกับยันต์ชาแนลครับวันนี้ เออ เอาละครับ หอมละ หอมละ น้ำลายแตกครับ น้ำลายแตกครับ ปี้น้องครับ อยากอันใดก็เยียะอันนั้นนะครับ บ่ได้เน้นว่าจะต้องเป๋นเมนูตี้แบบแปลกพิสดารหยัง แต่ว่านะครับ ฮู้สึกอยากหยังแก๋ง ฮู้สึกอยากน้ำพริกก็ต๋ำน้ำพริกนะครับ นอกจากถ้ามีโอกาสดีๆ ปะของดีๆ ของแปลกๆ ก็เอามาเยียะลงคลิปลงช่อง หื้อปี้น้องได้ฮับชมผ่อไปตวยกั๋นนะครับ นี่ครับ เฮาคั่วไปเรื่อยๆ ครับ ก็กลิ่นตลบอบอวนครับต๋อนนี้ หอมตะไคร้ มะแขว่น เออ หอมซอดๆ ครับ หอมซอดๆ หอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านแล้วครับต๋อนนี้นะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ของยันต์ชาแนลนะครับ ช่วยกดแชร์นะครับ กดติดตามให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อย เติมน้ำลงไปเลย ขาดไม่ได้ก็น้ำล้างครกนะครับ นี่ครับ รอน้ำเดือดครับ เฮ้อ เตอ กลิ่นรุนแรงเด้อปี้น้อง มาเด็ดขาดครับ นี่ครับ ต๋อนนี้น้ำแก๋งเฮาเดือดแล้วครับ นี่ครับ เดือดสะใจ๋ก่อครับ ป้า ต๋อนน้ำลายแตกครับ เอาผักกาด เอาป๋าลงไปได้เลยครับ นี่ เหมาะครับ เหมาะ ข้นๆ นัวๆ ซดน้ำฮ้อนๆ ครับ กับข้าวเมียงๆ บ้านเฮาครับ นี่ครับ กับข้าวเยียะคนเดียวมันตึงเหมาะครับ ไปซื้อเปิ้นก็ยังว่านะครับ เปิ้นเยียะเพื่อคนหมู่หลายนะครับ เปิ้นก็ต้องเยียะจืดหน่อยนะครับ อย่างเฮาคนกิ๋นรสจัดรสเผ็ด ก็ไปซื้อของเปิ้นมันก็บ่ใค่ถูกปากนะครับ บางครั้งนะครับ นี่ อู้ตวยน้ำลายแตกตวยครับ นี่ครับ ก็ถูกใจ๋ครับ ถูกใจ๋วันนี้ กับข้าวเมียงๆ บ้านเฮา นี่ครับ เต็มหม้อเต็มกระทะเลยครับ สุดยอดครับ ต๋อนนี้ก็รอผักหยุมนะครับ ผักยุบตั๋วอี้เนาะ ถ้าตังภาคเหนือเปิ้นฮ้องรอผักมันหยุมนะครับ มันยุบนะครับ นี่ครับ น้ำแก๋งเฮาก็เดือดสะใจ๋ครับ ต่อไปก็ปรุงรสลงไปได้เลยครับ ผงนัวครับ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายครับ พี่น้องครับ นี่ ผงนัวรสดีนะครับ เดี๋ยวผักสุกแล้วเฮาก็จิ้มเอานะครับ จ๋างเกลือก็ใส่เกลือนะครับ คนใดชอบฮ้าก็เติมฮ้าก็ได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอผักเฮาสุกครับ นี่ครับ ปะโต้ เรียบร้อยครับ ปลาดุกย่าง ผักกาด กาดจ้อนนะครับ ผักขี้หูด ผักชีลาว น้ำแกงข้นๆ นะครับ นี่ครับ ข้าวนึ่งฮ้อนๆ ครับ ข้าวสวยสักจานนะครับ สุดยอดครับ เอาละครับ เดี๋ยวปะกั๋นตี้โต๊ะกับข้าวครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตาม กดแชร์หื้อยันต์ชาแนลด้วยนะครับ ยันต์ชาแนลจะได้มีก๋ำลังใจ๋นะครับ ก็เราเหมาะครับ น้ำลายแตกครับ ถูกใจ๋ ถูกใจ๋ เอาครับ เดี๋ยวมาซดน้ำแก๋งฮ้อนๆ ด้วยกั๋นครับ เหมาะเด็ดขาดครับ ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผม ยันต์ชาแนล จัดเมนูเรียบร้อยแล้วครับ แกงผักกาด ผักขี้หูด ผักชีลาว ปลาดุกย่างนะครับ พร้อมวิธีทำเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ มาครับ มานั่งกินข้าวด้วยกันครับ วันนี้กินกับข้าวหุงครับ โอ้ย น้ำลายแตกครับ มาเด้อครับ ฮ้อนๆ เลยครับ นี่ครับ ทอดพริกกับนะครับ สุดยอดครับ มาเด้อครับพี่น้องครับ กินข้าวด้วยกันครับ กับยันต์ชาแนลครับ เป็นกำลังใจให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์นะครับ เน้นกดแชร์นะครับ ได้พี่น้องจะได้ผ่อกันนักๆ หลายๆ นะครับ ยันต์ชาแนลจะได้มีกำลังใจนะครับ ทำคลิปต่อไปนะครับ ข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อนครับ อื้อหือ สดฮ้อนๆ เลยครับ ชื่นใจครับ หอมน้ำห่าครับ น้ำแกงเข้มข้น มาเด้อครับ กินข้าวด้วยกันครับ กับข้าวเมียงๆ ถูกใจครับ พริกแห้งทอด ตั้งคอดีปะเนาะ จมูกโล่งเลยครับ ใจถูกใจ ถ้าคนใดชอบแกงใส่กระดูกหมูนะครับ จิ๊นงัว จิ๊นควายได้หมดครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วยันต์ชาแนลถ้าแกงผักกาดจะชอบแกงใส่ปลาดุกนะครับ ปลาดุกย่างนะครับ มันจะหวานครับ มาเด้อครับ นี่ครับ กำใหญ่ๆ ถูกใจครับ แกงผักกาดเมียงๆ บ้านเฮา มันฮ้อนนะครับ แห้งครับ แห้ง น้ำแกงก็บ่ธรรมดาครับ ไม่ติดตี้เลย เข้มข้น กาดครับ อยากอันใดก็แกงอันนั้นนะครับ บ่ได้เน้นต้องแปลกพิสดารหยังนะครับ ถ้ามีก็จัดเหมือนกันครับ ของแปลกของพิสดารครับ ช่วงนี้เอากับข้าวเมียงๆ ไปก่อนครับ หน้าหนาวนี่ต้องแกงผักกาดครับ ฝนน่าจะหมดละครับ เข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวละ <coughs> ตอนเจ๊านี่หมอกเหมยลงเต็มพัดเลยครับ อากาศเย็นละ กำลังถอดเสื้อแขนยาว เสื้ออุ่นได้ตะกี้นี่นะครับ แล้วก็ผักขี้หูด ผักชีลาว ผักกาด คำใหญ่ๆ มาครับ ปลาดุกย่างใหม่ๆ เลยครับ หวานๆ ครับ สุดยอดครับ กิ๋นกับข้าวนึ่งก็เหมาะเด้อพี่น้อง แต่วันนี้บ่มีข้าวนึ่งนะครับ เลยกิ๋นกับข้าวสวยนะครับ บ่ผิดหวังแต๊ๆ เลย ปลาดุกย่างครับ ปลาดุกย่าง นี่ครับ กิ๋นกับป๋ากับเนื้อแต๊ก็บ่ลำนะครับ ต้องมีผักเข้าไปพ่องนะครับ เพิ่มรสชาติ เพิ่มอรรถรสนะครับ นี่ครับ แกงผักกาด บ่ผิดหวังครับ บ่ผิดหวังครับ ผ่อหนังปลาดุกปิ้งเนาะ ผักขี้หูด ผักกาด ข้นๆ มื้อแลงนี่กึ๊ดเมนูบ่ออกก็จัดเลยเด้อครับ แกงผักกาดครับ หัวป๋าครับ หัวปลาดุก ขออนุญาตใจ๊มือนะครับ สมใจอยากครับ สมใจอยาก ผักกาดเขียวๆ แล้วครับ ผักกาด ลืมบอกนะครับ แกงผักกาดเฮาบ่ต้องหื้อผักกาดเหลืองนะครับ
โอเค
ถ้าผักกาดเหลืองแล้วมันจะบ่อร่อยนะครับ คือมันยังเขียวอยู่นะครับ แต่สุก สุกแต่ยังเขียวอยู่ครับ นี่ครับ น้ำแกงมาหม้อแต่หม้อหวานเนี่ยวันนี้ จับเขียงเดี๋ยวไปเถอะครับ เออ ถูกใจ ถูกใจ น้ำแกงสุดยอดเลยวันนี้ เข้มข้นนัวครับ ครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เมนูแกงผักกาดใส่ปลาย่างนะครับ เป็นกำลังใจหื้อยันต์ชาแนลด้วยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์นะครับ เน้นกดแชร์นะครับ ยันต์ชาแนลจะได้มีกำลังใจนะครับ จะได้กับบัดนี้ผังไก่ผังเบียร์ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ